วิธีแก้ไขหน้าบริการนะครับ จะแก้ไขเหมือนกับหน้าหลักของเว็บ หรือหน้าเกี่ยวกับเรา เวลาเราแก้ไขก็กดเพียงแค่ Edit with Elementor ตัวนี้เลยนะครับ สังเกตเครื่องหมาย 6 จุดตัวนี้ไหมครับ กด 1 ครั้งนะครับ เสร็จแล้วคลิกขวา Copy กดที่เครื่องหมาย 6 จุดนี้อีกครั้งหนึ่งคลิกขวา Paste นะครับ มันจะเป็นเหมือนการ Copy Section ตัวนี้เพิ่มเติมเราก็สามารถเปลี่ยนรูปภาพได้เลย เราพยายามอิงข้อมูลให้ตรงกับ pattern เดิมนะครับ ส่วนถัดมานะครับ ออกแบบตัวนี้ ตัวนี้จะใช้เป็นแกลเลอรี่นะครับ แต่ตัวนี้จะใช้เป็นรูปภาพเพียวๆ ตัวนี้จะใช้เป็นแกลเลอรี่ เราสามารถ add รูปภาพได้อีกนะครับ ผมจะ add to gallery นะครับ insert ลงไป นี่ครับ รูปก็จะมาทั้งหมด 4 รูป หรือถ้าเราอยากจะให้มันอยู่ในคอลัมน์ คอลัมน์นี้เป็น 3 เพื่อให้เป็นวางข้อมูลเป็น 3 แถว ถ้าอยากให้รูปภาพมันเต็มนะครับ เราก็ลองลดสเกลดูครับ อันนี้ปรับเป็น1ต่อ1นะครับ เรียบร้อยครับกับการแก้ไขหน้าบริการของเรา